ใครที่เคยเจอปัญหาในเรื่องของการหายใจทางจมูกได้ข้างเดียวบ้างครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่าปัญหานี้คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครูสายฟ้ามีวิธีแนะนำวิธีต่างๆที่ครูสายฟ้าเคยทดลอง ทำดูแล้ว แล้วมันก็เคยได้ผล ปัจจุบันมันก็ยังได้ผลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีใดบ้างไปฟังกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูสายฟ้านะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครูสายฟ้าจะมาบอกวิธีสำหรับคนที่เจอปัญหาอยู่บ่อยๆ นั่นคือปัญหาการหายใจทางจมูกได้ข้างเดียว ไหนใครเป็นบ้างครับ เชื่อว่าหลายคนบางคนดูคลิปนี้อยู่เว้ยกำลังเป็นอยู่เลยเนี่ยแล้วก็หาวิธีอยู่ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะทำให้เรานั้นหงุดหงิด เวลาที่เราหายใจทางจมูกได้ข้างเดียว หรือบางครั้งหายใจไม่ได้เลยทั้งสองข้างนะครับ ต้องมาหายใจทางปากทำให้โอ้โหมีปัญหาอื่นๆตามมามากมายเลย ถามว่าปัญหานั้นมันมาจากไหนล่ะ มันก็จะมาจากพวกไรฝุ่นต่างๆนะในบ้านของเรา หรือว่าใครที่ที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงนะเป็นน้องแมวน้องหมาเนี่ยพวกขนต่างๆที่มันลอยอยู่ในอากาศ มันก็อาจทำให้เรานั้นมีอาการคัดจมูกได้ หรือคนที่มีอาการแพ้อากาศเป็นหวัดบ่อย มีอาการภูมิแพ้บ่อยๆ ก็มักจะเจอกับอาการคัดจมูก ซึ่ง หลายคนอาจจะเคยเป็นบ่อยในช่วงที่เวลาที่เราจะนอน ไม่รู้ทำไมนะครับ เวลาที่เราก่อนจะเอนตัวนอนเนี่ยก็ปกติดีนะ อาบน้ำมาเตรียมตัวจะนอน พอทำท่าเอนตัวนอนได้นิดเดียวนะครับ มาแล้วครับ อาการ คัดจมูกหรือว่าอาการหายใจติดๆขัดๆนะ หรือหายใจทางจมูกได้ข้างเดียว โอ้โหครูสายฟ้านี่เซ็งมากๆเลยเวลาที่มีอาการแบบนี้นะครับสำหรับบางวิธีที่ครูสายฟ้าจะแนะนำถ้าใครไม่เคย ทำนะครับก็สามารถนำไปลองทำกันได้ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะครับ อยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้หน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูสายฟ้านะครับ โอเค มาดูว่าวิธีแก้คัดจมูกเนี่ยที่ครูสายฟ้าลองทำมาแล้วนะ จะมีวิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกเบสิกเลยครับ ถ้าเรารู้สึกนอนแล้วอยู่มีอาการคัดจมูกหายใจได้ข้างเดียว นี่ครับ พวกวิกแซมบักนะครับ ยาหม่องต่างๆสามารถนำมา ดมนะ แต่ว่าแนะนำนะอย่าดมอย่างเดียวเพราะว่ายิ่งหายใจลำบากอยู่แล้วนะครับ แล้วจะมาให้ดมอีกก็อาจจะใช้นิ้วของเรานะครับ แตะไปที่ พวกวิกแซมบักต่างๆนะครับ แล้วเอามา แตะที่จมูกนะถ้าอย่างในโฆษณาใช่ไหมเวลาที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเอามาทาหน้าอกเอามาทาขมับนะครับก็สามารถนำมาทาได้ พอทาไปสักระยะหนึ่งนะพอนอนไปกลิ่นของมันนะจะทำให้เราโล่งจมูกมากขึ้นแต่ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งกว่ามันจะโล่งจมูกนะครับต่อมานะครับวิธีที่2ที่เคยลองใช้แล้วก็คือถ้าคัดจมูกทางขวานะครับให้เอนตัวนอนทางซ้าย นะเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวน้ำมูกมันจะไหล นะแล้วก็ทำให้เราหายใจได้ สะดวกมากขึ้นนะครับถ้าหายใจไม่สะดวกทางซ้ายเราก็พลิกตัวไปทางขวานะครับอันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่นะที่ทำส่วนใหญ่หลักๆก็เนี่ยดม วิธีที่3วิธีที่3นี่ หลายคนทำนะหลายคนทำนะครับเขาเรียกว่าวิธีการเคลียร์จมูกครับไม่ใช่เคลียร์จมูกเคลียร์หู เคลียร์หูนะไม่ใช่เคลียร์จมูกจมูกเนี่ยมันคัดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้วิธีนี้เขาเรียกว่าวิธีการเคลียร์หูนะครับเป็นวิธีสำหรับ คนที่ดำน้ำลึกๆคนที่นั่งเครื่องบิน นะหรือนั่งรถขึ้นบนภูเขาสูงๆนะครับก็จะมีอาการอะไรครับหูอื้อนะพอมีอาการหูอื้อเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเคลียร์หูครับวิธีการเคลียร์หูง่ายๆเลยครับใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของเราครับทำไงครับบีบไปที่จมูก บีบไว้ให้สนิทเลยจากนั้นให้เราหายใจออกทางจมูกครับ หายใจออกทางจมูกผ่านไป แป๊บหนึ่งนะมันก็จะดันออกทางหูของเรา ทำการเคลียร์หู นะจากนั้นเราจะรู้สึกเลยถ้าทำถูกวิธีนะครับเราจะรู้สึกเลยว่าเราสามารถหายใจปกติได้ทั้งสองข้างจากที่จมูกมันคัดๆอยู่เนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะคัดจมูกพอทำวิธีนี้นะเคลียร์หูปุ๊บโล่งเลยสองข้างแต่ข้อเสียครับข้อเสียถ้าทำวิธีนี้นะ ใครที่ทำอยู่วิธีนี้ น่าจะเป็นเหมือนกัน มันใช้ได้แค่ไม่กี่วินาทีครับพอเราเคลียร์ไปปั๊บปั๊บ หายใจสะดวกพอผ่อนหายใจเท่านั้นแหละกลับมาคัดจมูกเหมือนเดิมที่ร้ายแรงกว่านั้นคือไอ้ข้างที่หายใจได้ปกติอยู่ข้างนึงเนี่ยพอเราทำวิธีนี้นะครับโอ้โหกลายเป็นคัดจมูกสองข้างเลยเนื่องจากว่าจมูกของคนเรานะครับถ้าเราไปบีบไปแคะนะมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ปกติแล้วเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมมารบกวนโพรงจมูกของเรานะครับมันจึงทำให้ โพรงจมูกมันปิดทำให้เราหายใจไม่ได้นะครับคราวนี้ก็จะหายใจไม่ได้ทั้งสองข้างเลย ที่ไหนได้จะหาวิธีแก้กลายเป็นหนักกว่าเดิมนะครับหรือบางคนหงุดหงิดมากนะ หายใจได้ข้างเดียวเพราะฉะนั้นอยากให้อีกข้างนึงหายใจออกเหมือนกันก็เอามือไปอุดไอ้ข้างที่หายใจได้ จากนั้นสั่งเลยครับ สั่งไอ้ข้างที่หายใจไม่ออกนะเพราะหงุดหงิดมากทำไมหายใจไม่ออกหรือบางคนไม่กระตุกครับไม่สั่งแบบกระตุกนะสั่งแบบลากยาวเลย ลากยาวจนหัวสั่นบางคนหัวสั่นนะแต่ถามว่าหายไหมก็ยังไม่หายนะครับมาที่วิธีสุดท้าย วิธีสุดท้ายที่ทำบ่อยที่สุดแล้วก็มักจะทำทุกครั้ง ซิทอัพหรือวิดพื้นก็ได้ครับ <laughs> ซิทอัพหรือวิดพื้นโอ้หายใจไม่ออกโอ้โหสายฟ้าบางครั้งหายใจไม่ออกทำไงดี <coughs> ลองทำวิดพื้นเบาๆลองทำวิดพื้นหรือลุกขึ้นมา ขยับแข้งขยับขานะยืนยกขาก็ได้นะครับกระโดดตบก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้หัวใจเราสูบฉีดนะครับครูสายฟ้าสังเกตวิธีนี้มาหลายครั้งแล้วบางครั้งก่อนจะซ้อมกีฬานะครับมีอาการคัดจมูกนะมีอาการจามมาแล้วก็เมื่อถึงเวลาซ้อมนะครับก็ออกไปซ้อมกีฬาพอได้เริ่มวิ่งนะครับพอมี action มีได้ขยับร่างกายแปลกมากครับโพรงจมูกของเราจะเปิดแล้วก็ทำให้เราหายใจได้สะดวกเป็นปกติเลยนะครับวิธีนี้ครูสายฟ้าก็เลยเอามาประยุกต์เชื่อว่าหลายคนก็ทำนะคัดจมูกปุ๊บทำไงครับวิดพื้นเลย ลุกขึ้นมาก่อนนอนเหงื่อโซกเลยนะครับ แต่ว่าไม่ควรที่จะหนักเกินไปนะเอาพอที่โพรงจมูกเราขยายแล้วก็หายใจได้ปกติจากนั้นเมื่อหายใจได้ปกติก็หยิบวิกหยิบเซมบักหยิบยาหมอง มาดมโพรงจมูกของเราก็จะรู้สึกสบายมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีปฏิบัติที่ครูสายฟ้านั้นใช้จริงแล้วก็จมูกมันรู้สึกว่าเคลียร์จริงๆนอกจากการปฏิบัติสิ่งเหล่านี้แล้วเราสามารถที่จะแก้อาการคัดจมูกได้ด้วยอาหารต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น กินของเผ็ดนะทานพริกใช่ไหมกินพริกไทย พวกอาหารที่มีการใส่พริกไทยนะครับหัวหอมกระเทียมเหล่านี้นะน้ำขิงก็สามารถที่จะทำให้จมูกของเรานั้นรู้สึกโล่งสบายมากขึ้นแล้วก็หายใจได้ปกตินะครับซึ่งวิธีจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะบางวิธีเนี่ยครูสายฟ้าไปศึกษาดูก็ มีคนทำนะครับแล้วก็มาแชร์เช่นพวกไอร้อนๆ เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วก็หายใจ สูดดมไอร้อนๆเข้าไปเขาบอกว่าก็จะทำให้โพรงจมูกของเรานั้นเปิดแล้วก็หายใจได้ปกติก็สามารถนำไปลองทำกันได้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคำแนะนำที่ น่าลองนำไปทำ ใครที่ ได้นำสิ่งเหล่านี้ทำอยู่แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่าไอ้วิธีเนี้ย ผมก็ทำอยู่หนูก็ทำอยู่อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาหรือใครมีวิธีที่แปลกใหม่กว่านี้ที่สามารถแนะนำเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับครูสายฟ้าก็จะมาไล่อ่านดูซิเผื่อมีวิธีดีๆที่จะลองนำไปปรับใช้ในการแก้อาการคัดจมูกนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิธีแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ถ้าใครที่ทำวิธีเหล่านี้แล้วไม่หายไม่ดีขึ้นสิ่งที่ครูสายฟ้าจะแนะนำต่อไปนะครับ พบแพทย์นะครับเราต้องพบแพทย์แล้วถ้าเรายังมีอาการคัดจมูกเป็นอาการภูมิแพ้แบบรุนแรงเรื้อรังอะไรเงี้ยแนะนำให้พบแพทย์อาจจะเป็นแพทย์เฉพาะทางหูคอจมูกอะไรเงี้ยเพื่อที่บางครั้งการรักษาจะต้องมีการใช้ยาเข้ามาช่วยนะครับเราจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะแล้วก็มีอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายถาวรนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูสายฟ้านะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆดีๆมาแนะนำเนี่ยก็จะได้ติดตามเข้ามารับชมได้ทันนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปนะครับบาย